สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดู น้องมีตังช่วยยายทำอ่าทาด้ามไม้เออทาทาน้ำมันยางเนาะทาน้ำมันยางหนูก็เอามาใกล้ๆสิคะเออเอามาใกล้ๆแบบนั้นแหละอืมเอออย่างนั้นแหละเอาต้องถ่ายทั้งหน้าตาก่อนคนสวย หนูทำได้ใช่ไหมคะเพราะว่าหนูฝึกมาตั้งแต่เล็กใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่อนุบาลสาม
โอ้โหตั้งแต่อนุบาลสามเลยเหรอเออแล้วก็ทาลงไปทางนู้นทาให้มันไปเออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละมันจะได้เข้าไปในนั้นซึมเข้าไปในนั้นดีๆแล้วมันก็จะจับกันแน่นอืมเก่งมากเลยค่ะถ้าถ้าดีแล้วหนูก็หันเอาข้างนั้นมาเออโอ้โหอย่าเอามือไปใกล้เดี๋ยวหนูเบอร์มือหนูจะโดนน้ำมันยางแล้วมันจะเหนียวติดถูสบู่ตั้งหลายรอบก็ไม่ค่อยออกเลยนะ
ยายเคยเป็นเหรอ
เคยสิเคยบ่อยมาก <laughs>
ถ้ามันโดนเออดอก
โดนเสื้อยิ่งไม่ออกใหญ่เลย
แล้วถ้าโดนดอก
โดนดอกไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวมันก็แห้งโอ้โหละเอียดละออดีมากมือข้างจับอ่ะมันจับมาใกล้เกิน <laughs> ยายเป็นคนทำน้องมีตังเป็นคนทาให้ตอนนั้นตุ้ยมานะตุ้ยก็เป็นคนทาให้ยาย
เหรอ
เออมันจะได้เร็วขึ้นถ้ายายทำเสร็จอันไหนนะตุ้ยก็จะมาทาให้ยายเหมือนหนูนี่แหละอันนี้ก็จะเอาไปกรุงเทพแล้วนะไปหานะตุ้ยนะนั่นนะที่โรงเรียนนะนะ
เหรอ
ที่โรงเรียนนะตุ้ยสอนอยู่อะนะตุ้ยบอกว่าให้เอาไปสามมัดเนาะพี่เตอร์เนาะ
ทำไมเยอะจังเลย
อืม นะตุ้ยบอกเมื่อวานนะใช่ไหมพี่เตอร์
ทำไมเยอะจัง
เอาป่านนั้นยังไม่พอกันป่ะเอาเอาวางไว้เอาเอาเอ่อไปแค่นี้เอาไป
เอาไปตาก
นู่นนู่นตากตรงยายตากนู่นอย่าเอามือมาเผลอจับตรงน้ำมันยางนะอืมเอออย่าให้โดนเสื้อนะเสื้อสีชมพูสวยด้วยเอามาพูดอะไรกับ เอฟ ซี หน่อยสิอืมอ่ะ
มันโดนมือ
นั่นแหละเดินมือ
หนูจับตรงนั้นน่ะ
อ่ะ เหรอเอาหนูก็มาพูดอะไรกับ เอฟ ซี ประชาเอ้โปรโมทไม้กวาดยายหน่อยสิ
นี่นะคะไม้กวาดของป้าหลนคนขยันค่ะ
อืมอ่ามันสวยแล้วก็ทนด้วยบอกดิ
นี่นะ ใช่สวยทนแล้วก็ถ้าของใครที่ไม่ได้ทาแสดงว่าไม่ใช่ของป้าหลนนะ
เออถ้าอันไหนไม่ทนทานนะเนาะ
ใช่
<laughs> แสดงว่าไม่ใช่ของป้าหลนเลยเหรอ
ดอกดอกก็งาม
เออดอกก็งามอืม
นี่
อืม
กวาดสบายสบาย
เหรออืม แน่นแล้วก็หนาทนต่อการใช้งานดีมากค่ะ บอกสิ
<laughs> นี่นะคะ สวยมาก
ได้กี่อันแล้วเนี่ย ห้าหกอันละ อืมหกอันแล้ว
หกอัน
เหลืออีกสี่อันก็ได้หนึ่งมัดละ จากนี่ไปถึงสี่ห้าโมงนี้ก็ได้แล้วค่ะ อีกสี่อันได้มัดหนึ่ง
และน้ำติดมือหนูด้วย
เออไปล้างมือไปลูกปะ ล้างเอาสบู่ใส่ด้วยนะ สบู่ที่ก้อนที่เก่าๆอยู่ตรงนั้นอ่ะ อืม เดี๋ยวยายไปทำต่อก่อนนะคะ ตื่นมาแต่เช้าๆก็รีบทำเพราะว่าเร่งค่ะ ยังไม่ได้มัดอันนั้นเลย ยังไม่ได้แพ็คอันนั้นเลย เพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็จะมารับแล้วเนาะ ด้ามก็ยังไม่ทันได้แห้งดีค่ะทุกคน มานั่งทำต่อ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้ พบกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าหลนคนขยันด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ